วิ่งออกกำลังกายตกรางระบายน้ำฟ้องเรียกค่าเสียหายได้ไหม ข้อเท็จจริงในคดีนี้มีอยู่ว่า เวลาประมาณ 5:00 นของวันเกิดเหตุนายบุญมีได้วิ่งออกกำลังกายไปตามฟุตบาทแล้วตกตุ๊บลงไปในรางระบายน้ำได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกสันหลังหักยุบ2ปล้อง นายบุญมีเขาเห็นว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากการที่เทศบาลละเลยต่อหน้าที่ไม่จัดหาตะแกรงหรือฝาปิดรางระบายน้ำหรือทำเครื่องหมายเตือนที่จุดเกิดเหตุจึงฟ้องขอให้ศาลปกครองมีคำพิพากษาหรือมีคำสั่งให้เทศบาลชดใช้ค่าสินไหมทดแทน คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 698/2557 ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าตามสภาพแวดล้อมและรูปแบบการก่อสร้างฟุตบาทสามารถคาดการณ์ได้ว่าอาจเกิดภยันตรายต่อผู้สัญจรบนฟุตบาทได้ เมื่อการก่อสร้างรางระบายน้ำและฟุตบาทเป็นการจัดทำบริการสาธารณะตามอำนาจหน้าที่ของเทศบาล เทศบาลจึงมีหน้าที่ต้องจัดทำเครื่องหมายหรือสัญญาณใดๆเพื่อแจ้งเตือนหรือจัดทำฝาหรือตะแกรงปิดรางระบายน้ำหรือทำรั้วกั้นเพื่อป้องกันภยันตรายที่อาจเกิดขึ้น ดังนั้นการที่นายบุญมีได้วิ่งออกกำลังกายไปตามฟุตบาทแล้วตกตุบลงไปในรางระบายน้ำได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยฟุตบาทนั้นเทศบาลได้จัดไว้บริการสาธารณะเพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นหลีกเลี่ยงการสัญจรบนพื้นผิวถนนการไม่จัดทำเครื่องหมายแจ้งเตือนหรือดำเนินการอื่นใดที่เหมาะสมจึงเป็นการกระทำละเมิดอันเกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติและต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่นายบุญมีตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์